พระบาทสมเด็จพระหริรักษ์รามามหาอิศราธิบดี หรือนักองค์ด้วงทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 108 แห่งกัมพูชา ครองราชย์ราวพุทธศักราช 2383 ถึง 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2403 ราชาภิเษกเมื่อ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2391 รัชกาลก่อนหน้าพระองค์คือพระองค์เม็กหรือพระองค์เมน กล่าวผิดขอประทานอภัย ส่วนรัชกาลถัดไปต่อจากพระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระนโรดม บรมรามเทวาวตาร พระองค์พระราชสมภพเมื่อ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2339 ณ เมืองอุดมมีชัย อาณาจักรเขมร หรือกัมพูชาในปัจจุบัน สวรรคตเมื่อ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2403 พระองค์พระชนมพรรษา 64 พรรษา ณ เมืองอุดมมีชัย อาณาจักรเขมรหรือกัมพูชาในปัจจุบัน พระราชบุตรของพระองค์มีอยู่ทั้งหมดสองพระองค์หลักๆเลยคือพระบาทสมเด็จพระนโรดม บรมรามเทวาวตาร ซึ่งจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัต พระราชบิดาของพระองค์คือ สมเด็จหรือพระบาทสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์และพระมารดา คือสมเด็จพระมหายิกาขันติยวงศ์สิริเสโทวโรดม อ่านผิดขอประทานอภัย พระองค์ทรงเป็นประถมกษัตริย์แห่งอาณาจักรเขมร หรือกัมพูชาในปัจจุบัน สมัยใหม่เป็นพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของกัมพูชา ซึ่งท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรคือ อาณาจักรสยาม หรือก็คือประเทศไทย และยวนก็คือเวียดนามในปัจจุบัน